Top of the World วันนี้วันอาทิตย์ฟังเรื่องราวของเสา Lion of Saint Mark ที่ถือว่าเป็นไอคอนของเวนิส ไปฟังกันว่าสิงโตนั้นมีกำเนิดมาจากที่ใด แล้วทำไมถึงเดินทางมาถึงเวนิส ต่อด้วยเรื่องราวของเรือรักเรือสำราญหรือ The Love Boat ซึ่งมีที่มาเริ่มต้นจากเรือสำราญในเครือ The Princess มันเกี่ยวข้องกันอย่างไร ติดตามชมกันจนจบรายการนะครับ สวัสดีครับ Top of the World นะครับ เราพบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สิบนาฬิกาสิบนาทีนะครับ วันนี้วันอาทิตย์เป็นวันสบายๆ ชิลๆนะครับ อยู่กับบ้านอยากจะ คิดออกเรียงว่าแบบเที่ยงนี้จะไปทานอะไร หรือว่าเดือนหน้าจะไปเที่ยวไหนดู Around the World แล้วก็ คิดไปด้วยนะครับว่าจะไปเที่ยวไหนกันบ้างจากนี้ไป เพราะว่า เวลาของ Around the World จะเป็นรายการปกิณกะพูดคุยเรื่องราว ทั่วไปทั้งเรื่องท่องเที่ยวเรื่องที่เกี่ยวข้องกับที่ท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวบางทีก็แวะไปการเมืองบ้างเพราะว่า เราเป็นคนคอเดียวกันอยู่แล้วนะครับในรายการ Top of the World กับพี่ตะเกิงสมทรัพย์ครับสวัสดีครับพี่ตะเกิง
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยพี่ตะเกิงพูดถึงเนปาล
อืม
แล้วเราก็มีการเกริ่นว่าหนึ่งในนโยบายที่น่าจะเป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วผมค่อนข้างเห็นด้วยนะก็คือคนละครึ่งผมก็เตรียมตัวจะลงทะเบียนแล้วนะเพราะว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยผมเป็นคนเสียภาษีพี่ตะเกิงเป็นคนเสียภาษีเนี่ยเขาจะใช้คนละครึ่งแบบ
คนละครึ่ง ครับ
ต่อยอดคืออะไรของเดิมที่มันดีอยู่แล้วเขาจะพัฒนาให้ดีขึ้นเขาก็จะให้คนที่เป็นผู้เสียภาษีเนี่ยได้แทนจะได้ครึ่งเดียวได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ซึ่งต้องดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะครับส่วนใครที่หนีภาษีเลี่ยงภาษีนี่ตอนนี้ ตัวหลักที่เป็นตัวหนีภาษีเนี่ย
คือ
ก็ไปอยู่ที่คลองเปรมเรียบร้อยนะครับแต่ว่าโหกว่าจะไปอยู่ที่คลองเปรมได้มันต้องมีการจัดสถานที่พิเศษจัดโซนนิ่งพิเศษ ไม่รู้ชื่อทักษิณหรือชื่ออภิสิทธิ์ทำไมไปอยู่ที่ไหนก็ต้องมีอภิสิทธิ์อยู่ตรงนั้นนะครับ อันนี้ที่เราพี่เดือพูดถึงเนปาลไปแล้วทีนี้เห็นว่าพี่เกิงเตรียมข้อมูลมาเกี่ยวกับเรื่องอะไร
ครับ คือวันก่อนเนี่ยก็มีข่าวเรื่อง สิงโตใช่ไหม
อ๋อที่ Safari World
เอ่อที่ซาฟารีเวิลด์ก็เป็นอุทาหรณ์นะครับว่า
อืม
ไม่ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนก็ตามเนี่ย อันไหนเวลาเข้าไปเที่ยวสถานที่แบบนี้ถ้าเขาห้าม
ต้องระมัดระวังมากๆนะ
ไม่ใช่เฉพาะ ไม่ใช่เฉพาะที่สวนสัตว์นะ
ครับ
ขึ้นรถลงเรือ
อืม
นะ ขึ้นรถราง รถรางก็สายเคเบิลขาด
ครับ
ที่โปรตุเกสนะ ไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะครับ
อืม ที่จะเกิดอย่างเรื่อง Safari World เนี่ยมันก็คล้ายๆเวลาที่เราไปแอฟริกา อย่างทริปเราไปจัดไปแอฟริกาเป็นหนึ่งในทริปที่มีกิจกรรมเยอะนะปีหน้าเราก็จะจัดอีกในช่วงประมาณกลางๆปีช่วงฤดูร้อน
ครับ
มันก็จะมีลักษณะการนั่งรถซาฟารีเนี่ยซึ่งเป็นรถ่คล้ายๆรถห้องขังอะที่เอาไว้คุมนักโทษอย่างนั้นนะแต่มันแต่ว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดนะแต่เราไปอยู่ในรถอย่างนั้นเรายังไม่ได้โกงบ้านโกงเมือง
ใช
แต่ว่าเราไปอยู่รถอะไรกันเพื่อเข้าไปดูสัตว์แล้วเราก็ต้องปฏิบัติตามกฎของเขาเลยนะสัตว์พวกนี้มันเป็นสัตว์หน้าเนื้อใจสิง <laughs> มันเป็นสัตว์หน้าขนมันไว้ใจไม่ได้ แล้วก็มันก็ระแวดระวังเขาก็ห้าม
ครับ
ห้ามมากเลยนะห้ามจะยื่นอะไรออกไปข้างนอก ห้ามอะไรอย่างผมเองเนี่ยก็ไปทำผิดกติกาเขาแต่ผิดกติกาแบบขออนุญาตนะไอตอนนั้นนะเขาบอกว่าห้ามยื่นอะไรออกไปเลย
อ่า อ่า
ผมว่าเอ้ยถ้าผมปีนกรงขึ้นข้างบนมันสูงนะแล้วผมยื่นกล้องออกไปได้ไหมกล้องก็เป็นแค่ไม้เหมือนไม้เซลฟี่ยื่นออกไปเท่านั้นเอง สูงสูงกว่าพื้นนั้นร่วมๆสองเมตรครึ่งอ่ะประมาณนั้นอ่ะก็คิดว่ามันน่าจะปลอดภัย
อ่า
เจ้าหน้าที่ก็อนุญาตอันนี้ขออนุญาตก่อนไม่ได้ทำโดยพลการ ปรากฏว่าไอ้กล้องที่เรายื่นออกไป ถ้าจำกันได้
อ่า
มันก็จะมี <coughs> สิงโตที่มันมาแล้วก็ตอนเขากำลังให้อาหารสิงโต มันก็เหลือบมองกล้องแล้วมันก็กินอาหาร แล้วมันก็เหลือบมองกล้องอีกทีนึงแล้วแบบชั่ววินาทีอ่ะมันกระโดดเร็วมากตะปบกล้องที่ผมถืออยู่อ่ะ
อืม
ตกใจกันทั้งรถอ่ะ <laughs> เพราะว่ามันตะปบกล้องเสร็จตัวมันก็ครูดกับลูกกรงที่เราอยู่ในรถ ทุกวันนี้กล้องผมเนี่ยยังมีรอยฝ่ามือสิงโตอะ <laughs> รอยเล็บสิงโตอยู่แล้วภาพที่ถ่ายสิงโตขณะที่มันกระโดดมาตะปบกล้องเนี่ยพูดถึงแล้วมันยังตื่นเต้นมากนะตอนจังหวะนั้นเนี่ยคือความรู้สึกหนึ่งก็คือสูงขนาดนี้เลยแล้วแรงที่สิงโตมันตะปบเนี่ยขนาดทำให้ไม้เป็นเหล็กมันบิดงอจนทั้งเอากลับมาผมพยายามเอามาดัดแรงยังไงก็ดัดกลับเข้าที่ไม่ได้ก็ต้องซื้อไม้ที่ติดกับกล้องอันนั้นอันใหม่นะครับแต่ว่าก็ได้ภาพที่ถือว่าเป็นภาพวิดีโอที่น่าจะประทับใจที่สุดแล้ว
อืม
<laughs> ก็ออกมาแต่ต้องเป็นอุทาหรณ์ที่เรื่องของสิงโตพี่เกิดจะข้ามไปถึงสิงโตที่
ครับ เวนิส
ไปเวนิสเลยเหรอพี่
คือที่เวนิสเนี่ยนะฮะเรา รู้กันว่าสัญลักษณ์ของเวนิสเนี่ยก็คือ สิงโตถือคัมภีร์ไบเบิลนะฮะเนื่องจากว่าสิงโตเนี่ยเป็นสัญลักษณ์เป็นตัวแทนของนักบุญเซนต์มาร์คซึ่งเป็นนักบุญประจำเมืองเวนิสถ้าเราไปที่เวนิสเนี่ยเราก็จะเห็นจัตุรัสซานมาโคเนี่ยก็คือเซนต์มาร์คแล้วก็มีโบสถ์แล้วเข้าเข้าไปข้างในก็จะมีเขาเชื่อกันว่าเป็นร่างของนักบุญเซนต์มาร์คนะฮะและทีนี้ข้างนอกเนี่ยก็จะมีตราสัญลักษณ์สิงโตถือคัมภีร์ไบเบิลเนี่ยอยู่เต็มไปหมดเลยแล้วเมืองที่เคยเป็นอาณานิคมของเวนิสในสมัยโบราณเนี่ยถ้าเรานั่งเรือออกไปทางทะเลเอเดรียติกเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นโครเอเชียเมืองที่อยู่แถบนั้นน่ะตรงประตูเมืองเนี่ยมันก็จะมีตราสัญลักษณ์ของสิงโตอยู่ตามเมืองต่างๆเพื่อแสดงเห็นว่าที่เนี่ยคือเขตอิทธิพลของเวนิสนี่บริเวณลานจัตุรัสประตูเมืองสมัยโบราณเนี่ยมันจะมีเสาอยู่สองต้นต้นหนึ่งเนี่ยมันจะมีสิงโตสิงโตที่สร้างด้วยสำริดยืนอยู่บนด้านบนเลยเป็นสัญลักษณ์ของเมืองใครไปใครมาเนี่ยสมัยโบราณนั่งเรือมาเนี่ยก็ต้องมาขึ้นประตูเมืองตรงนี้แล้ววันดีคืนดีเนี่ยถ้าเราดูสิงโตเนี่ยหน้าตาของสิงโตเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ครับ
คือสิงโตเนี่ย
ทำไมมันหน้าเหมือนคนนะ
ไม่สิงโตปกติหน้าหน้าตาจะเป็นแบบนี้
ครับ
คุณคุณนึกออกไหมก็คืออันเนี้ยอันนี้จะอยู่ที่เวนิสนะหน้าตาก็จะเป็นเหมือนสิงโตทั่วไป
ครับ ครับ
แต่ทีเนี้ยมันมีนักวิทยาศาสตร์พวกนักโบราณคดีเนี่ยไปค้นเจอว่าไอ้สิงโตสำริดซึ่งมันตั้งอยู่ที่หน้าโบสถ์ซานมาโคมาชั่วนาตาปีมาเกือบพันปีเนี่ย
ครับ ครับ
ทองแดงหรือว่าส่วนผสมที่อยู่ในเนื้อของสิงโตตัวนี้มันทำมาจากทองแดงที่อยู่ลุ่มแม่น้ำแยงซีเกียง
อืม
ก็หมายความว่าไอ้สิงโตตัวนี้ซึ่ง
มันเดินทางมาจากจีนเหรอ
ซึ่งทุกคนเชื่อว่า ตอนแรกทุกคนเชื่อว่ามันจะต้องเป็นศิลปะเอามาจากเปอร์เซียเอามาจากโรมันเอามาจากกรีก
ครับ
แต่กลายเป็นว่าพอเอาเนื้อมันอะเนื้อเหล็กมาคำนวณด้วยวิทยาการที่มันเชื่อได้แล้วเขาบอกว่ามันเป็นเนื้อเหล็กที่มาจากลุ่มแม่น้ำแยงซีเกียง ทีนี้ก็กลายเป็นว่าสิ่งที่ผมสนใจก็คือว่านักวิทยาศาสตร์กลุ่มนี้ก็สรุปว่าไอ้สิงโตตัวนี้มันจะต้องมาจากประเทศจีนแล้วก็ดูหน้าตาสิงโตซึ่งมันอยู่บน <laughs> อยู่บนหัวเสา
<coughs> อันนี้ที่ไหน
ที่เวนิส มันไม่เหมือนสิงโตทั่วไปที่เรา
เอาเถอะ ครับ
เขาเลยบอกว่าเนี่ย หน้าตาสิงโตตัวเนี้ยมันเหมือนสิงโตของสมัยราชวงศ์ถังซึ่งเป็นสิงโตจีน
โอ้
ซึ่งมัน สิงโตจีนเนี่ย
ครับ
มันจะอยู่ตามสุสาน คือถ้าเราไปสุสานเนี่ยเราจะเห็นเขาก็เอามาเปรียบเทียบกันว่า
ครับ
สิงโตจีนกับสิงโตซึ่งมันอยู่ที่เวนิสไอ้ตัวนั้นเนี่ยหน้ามันเหมือนกัน
ครับ
มันเป็นจีนเขาเรียกที่เขาเรียกว่าสิงโตสิ่งศักดิ์สิทธิ์เฝ้าสุสาน
ทำไมตามันไม่ตีอ่ะ
เขาสันนิษฐานว่า
ครับ
สิงโตตัวนี้มันมากับพ่อของมาโคโปโล
โอ้
ก็คือนิโคไลกับลุงเขาเนี่ยตอนที่เดินทางไปยังจีนในยุคแรกเนี่ยอีตอนที่กลับจากจีนเนี่ยพ่อมาโคโปโลเนี่ยต้องเอาสิงโตตัวนี้มาด้วยแต่ทีเนี้ยผมไปดูรายละเอียดแล้วนะยังสงสัยอยู่คือผมยังไม่มีโอกาสได้ถามไอ้คน <laughs> คนที่มันเนี่ยนะว่าสิงโตนี่มาจากไหนเนื่องจากอย่างนี้เส้นทางสายไหมเนี่ยคนก็มองว่าถ้าเป็นสมัยมาโคโปโลเนี่ยก็อาจจะออกจากฉางอานไปจบที่เวนิสแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยมันเคยไปที่อิสตันบูลปัจจุบันก็คือคอนสแตนติโนเปิล
อืม ครับ
และคอนสแตนติโนเปิลเนี่ยถ้าสิงโตตัวนี้มันมาจากราชวงศ์ถังจริงเพราะเขาบอกว่ามันเป็นสิงโตที่เป็นศิลปะสมัยราชวงศ์ถังเนื่องจากว่ามันเป็นสิงโตที่อยู่ตามสุสานถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้ว่าสิงโตตัวนี้มันเคยออกจากจีนเนี่ยไปอยู่ที่คอนสแตนติโนเปิลเพราะอะไรเพราะว่าพวกเวนิสเนี่ยพ่อค้าเวนิสเนี่ยนอกจากมันเป็นพ่อค้ามันเป็นโจรด้วยนะ
ครับ อืม
<laughs> มันไปปล้นเขามาทั่วเลยนะ
คล้ายๆเมืองไทยเนอะนักธุรกิจก็เป็นโจรไปด้วย
ศพศพของนักบุญเซนต์มาร์กเนี่ยที่อยู่เวนิสปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ไปปล้นมาจากอียิปต์ปล้นมาจากอเล็กซานเดรีย
อืม
นะแล้วก็ม้าสีทองซึ่งอยู่ตรงหน้าโบสถ์ซานมาโคเนี่ยอันนี้ก็ไปปล้นเขามาพ่อค้าเวนิสเคยไปปล้นคอนสแตนติโนเปิลนะแล้วเอาทรัพย์สมบัติมามันอาจจะเป็นไปได้ว่า
ครับ เขาอาจจะไม่เรียกว่าปล้นพี่กระเติงมันแค่ไปหยิบมาเฉยๆโดย
มันปล้น <laughs> มันปล้นเพราะว่ามันเข้าไปไปเผาเขา
โดยไม่ขออนุญาตเขา
เฮ้ยนักโบราณคดีเขาก็เลยสงสัยว่ามันมาจากไหน แล้วเวลามันมาเนี่ยมันอาจจะเป็นสิงโตเหมือนอย่างที่ในเมืองจีน
ครับ
แต่มันมีปีกสิงโตของเวนิสมันต้องมีปีกเขาสงสัยว่าปีกเนี่ยมันมาต่อทีหลัง
หรือมันเป็นไปได้ไหมว่า
มันถูกนำมาดัดแปลง
เป็นไปได้ไหมว่าเขาออกแบบที่นี่แต่ว่าส่งไปให้เมืองจีนเขา
ไม่เพราะว่าเวลาเอามาแล้วเนี่ยมันมีร่องรอยการตัดต่อ
ปั้น อ๋อ
คือสมัยโบราณเนี่ยทุกที่อ่ะเหมือนอย่างที่เราได้ยินตำนานว่าคนพม่ามาเผาหล่อเอาทองจากพระพุทธรูปไปดัดแปลงนึกออกไหม
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยที่เมืองจีนเนี่ยหรือว่าสมัยโบราณเนี่ยบางทีเขาไปสร้างเป็นพระพุทธรูปพอถัดรัชกาลมารัชกาลอีกรัชกาลหนึ่งก็บอกว่าให้เอาพระพุทธรูปมาหลอม
อืม
ทำเป็นเหรียญเงินใช้จ่ายมันสามารถที่ดัดแปลงได้เพราะนั้นเนี่ยสิงโตที่เวนิสมันก็เลยเป็นข่าวเมื่อเมื่อวันที่เก้ากันยายนนี่แหละ
มันเกี่ยวอะไรกับเก้ากันยาเก้ากันยาผมรู้ข่าวเดียวข่าวที่คุณทักษิณกลับไปติดคุก
ผมมาสนใจข่าวนี้ว่ามันตีพิมพ์ออกมาว่ายืนยันว่ามันเป็นทองแดงที่มาจากจีนและเขาคิดว่าสิงโตที่เวนิสเนี่ย confirm ว่าเป็นสิงโตที่มาจากเมืองจีน
อืม
ว่าเลยน่าสนใจว่าหลายท่านเนี่ยผู้ชมของเราเนี่ยผมเชื่อว่าร้อยละเกือบร้อยอ่ะต้องเคยไปถ่ายรูปกับสิงโตตัวนี้เวลาไปเวนิส
ครับ
ก็เลยนำมาเล่าสู่กันฟังว่ามันมาจากเมืองจีน
ครับ พี่จะกำลังเล่าเรื่องเกี่ยวกับสิงโตที่เวนิสนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าผมจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องของเรือรักเรือสำราญเรื่องราวของซีรีส์ดังตอนผมเด็กๆตอนพี่ตะเกิงยังหนุ่มๆนะครับ
Love Boat
พักกันสักครู่ครับมันจะเป็นซีรีส์แบบเก่าๆหน่อยนะแล้วเรือรักเรือสำราญตอนนั้นเนี่ยมันก็จะมี
เออ ซึ่งมันตลกมากนะเพราะว่าเวลาเราไปล่องเรือแบบนี้เราจะไม่ได้ยินเสียงกัปตันบอกว่าเรือออกแล้วไม่มี
มีเสียงวูดเลยจะออกก็จะเปิดวูด
มันมีเสียงบูดแต่มันไม่จะมีกัปตันบอก มันจะมีเสียงนักพากย์อะ เรือออกแล้ว
แต่คนที่จะรู้จัก ซีรีส์เรื่องเรือรักเรือสำราญหรือ Love Boat ได้เนี่ยจะต้องอายุไม่ต่ำกว่ากี่ปีอ่ะเพราะมัน
อายุต้องเท่าเท่ากับโดนัลด์ทรัมป์อะ
ต้องอายุประมาณห้าสิบอ่ะ
Around the World พร้อมให้บริการในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการท่องเที่ยว ตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบิน โรงแรม ที่พัก รถเช่า หรือจัดทริปพิเศษแบบเฉพาะกลุ่มของท่าน เราพร้อมให้บริการเสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวทางด้านการเดินทางเลยครับ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดมุมใดในโลก เพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่องาน ปรึกษาเรามาได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือทาง ไลน์ แอด at around the world tour
Around the World นำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ เก้าสิบ บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ และ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือสั่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท around the world thailand dot com
กลับมาต่อกันในช่วงที่สองนะครับกับ Top of the World เราเกริ่นไว้แล้วว่าจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องเรือรักเรือสำราญพี่ทะเกิงจำซีรีส์เรื่องนี้ได้ไหมเรือรักเรือสำราญ
Love Boat
Love Boat
จำได้แต่ตรงที่ว่าพอมันมีเสียงหวูด
ตกใจด้วยทะเกิงอยู่ว่าจำได้แต่ Love Boat ที่เป็นหนัง X เพราะว่าเรือรักเรือสำราญตอนเด็กๆเนี่ยมันมีทั้งทั้งเป็นเวอร์ชันที่เป็นซีรีส์
เพราะมัน ไม่มันจำได้ตรงที่ว่าพอมันมีเสียงหวูดอ่ะมันจะมีเสียงบอกว่าเรือออกแล้ว
<laughs> มันจะเป็นมันจะเป็นซีรีส์แบบเก่าๆหน่อยนะ
เออ
แล้วเรือรักเรือสำราญตอนนั้นเนี่ยมันก็จะมี
ซึ่งมันตลกมากนะเพราะว่าเวลาเราไปล่องเรือแบบนี้เราจะไม่ได้ยินเสียงกัปตันบอกว่าเรือออกแล้วไม่มี
มีเสียงวูดเลยจะออกก็จะเปิดวูด
มันมีเสียงหวูดแต่มันไม่จะมีกัปตันบอก มันจะมีเสียงนักพากย์อะ เรือออกแล้ว
แต่คนที่จะรู้จัก ซีรีส์เรื่องเรือรักเรือสำราญหรือ Love Boat ได้เนี่ยจะต้องอายุไม่ต่ำกว่ากี่ปีอ่ะเพราะมัน
อายุต้องเท่าเท่ากับโดนัลด์ทรัมป์อะ
ต้องอายุประมาณห้าสิบอ่ะห้าสิบขึ้นไปอ่ะไม่ใช่นะครับผมห่างโดนัลด์ทรัมป์เยอะนะครับแต่ว่าตากล้องใส่หน้าตากล้องอายุพอกันแหละเพียงแต่ที่บ้านเขาไม่มีทีวีตอนเด็กๆ <laughs> นี่นี่เพลงเขา นี่เลย เพลงนี้แหละที่เวลา Love Boat เขาเปิดเข้ามาในรายการ นะครับ
เห็นไหม
ซึ่ง ในเรื่อง Love Boat มันจะเป็นเรื่องราวของการเดินทางแต่ละ voyage หรือแต่ละแต่ละเส้นทางเวลามันจะเริ่มต้นคล้ายๆกันคือเรือออกแล้วเราก็เดินทาง แล้วก็มีเรื่องราวของเส้นทางนั้นๆแล้วก็จะมีฉากที่จะมีในทุกๆตอนเลยก็คือฉากที่จะเป็นกัปตันดินเนอร์เพราะว่ากัปตันดินเนอร์เนี่ยก็จะเป็นประเพณีของเรือสำราญทุกลำที่จะนั่งทานอาหารกับกัปตันซึ่งจะเป็นวันที่ทุกคนจะต้องแต่งตัวหรูหราผู้ชายจะใส่สูทผูกไทถ้าฝรั่งเนี่ยเขาถึงขั้นใส่ทักซิโดกัน
อือฮึ ครับ
ถ้าผู้หญิงก็จะใส่เป็นชุด dinner gown หรือเป็น long gown ก็คือเป็นชุดยาวอย่างเวลาไปเที่ยวเนี่ยพี่ม้าเธอก็จะจัดเต็มเลยพี่ม้าจะใส่เป็นชุดแบบชุดดินเนอร์ยาวชุดราตรียาวอย่างนั้นเลยเหมือนในเรื่อง Love Boat ว่าทุกครั้งที่ดูซีรีส์เนี่ยก็จะรู้ว่ามันจะมีทุกตอนจะมีฉากเรือออกทุกตอนจะมีฉากกัปตันดินเนอร์กัปตันดินเนอร์ก็จะเป็นตัวฉากเปิดตัวละครหลายๆตัวที่จะมาปรากฏในนั้น
ครับ
พี่เกิงรู้ไหมว่า Love Boat เนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับบริษัท Around the World
ยังไงฮะ
เพราะว่า Around the World เราใช้เรือสำราญในเครือ Princess บ่อยมาก
ครับ
แล้ว Princess เนี่ยก็คือจุดที่ถ่ายทำเรื่อง Love Boat เพราะว่า
เขาบอกว่าเป็นเรืออะไรนะชื่อ เรือ
Love Boat เนี่ยมันคือเรือตอนนั้นเนี่ยคือชื่อเรือใน Love Boat นี่คือ Pacific Princess
อืม
Pacific Princess เนี่ยคือเรือที่ใช้ในเรื่องนี้เป็นเรือที่มีอยู่จริง แล้วก็เป็นเรือในเครือ Princess เครือ Princess คือให้บริการเรือสำราญมาตั้งแต่ยุคที่เป็นเรือกลไฟอ่ะคือเรือที่มันพ่นพ่นไฟใช้ไอน้ำในการเดินเรือเนี่ยนะครับเรือเครือ
ครับ
Princess เนี่ยมีมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกห้า นะแล้วก็เป็นเรือสำราญที่จัดอยู่ในระดับที่หรูหราอันหนึ่งแล้วก็พอมาเป็นซีรีส์ก็เป็นซีรีส์ที่เขาเรียกได้ว่าผลิตกันเป็นร้อยตอน <laughs> แล้วสร้างกันมีซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยข้ามกันเป็นทศวรรษ
ครับ
ยาวมากผมดูอยู่หน้าจอตั้งแต่เด็กๆจำได้เลยว่าคือที่บ้านก็จะเปิดเพราะตอนเด็กมันมีทีวีไม่กี่ช่องอะนะครับมันน่าจะ Love Boat นะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเล่นทางช่องสามในสมัยนั้นนะครับแล้วก็จะเล่นตอนค่ำๆก็จะดูอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ตอนเด็กๆก็จะได้ดูเรื่องนี้ <coughs> ที่พูดถึง Princess มันพัฒนามาในปี หนึ่งเก้าหกห้า
อืม
Love Boat เกิดขึ้นในช่วงทศวรรษที่ แปดสิบ ก็คือช่วงตั้งแต่
ครับ
หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง จนถึงประมาณ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นั่นคือช่วงเรื่องราวของ Love Boat ซึ่งใช้เรือ Pacific Princess เป็นหลัก แต่ปัจจุบันเนี่ยเครือ
ครับ
Princess มีเรือที่อยู่ในสังกัดเนี่ยถึง สิบหก ลำ
อือฮึ
ไม่นับ fleet อื่นๆ ซึ่งอยู่ในเครือบริษัทเดียวกันนะ อย่าง Princess กับ
อ่าฮะ
Carnival เนี่ยเขาบริษัทแม่เดียวกันคือ Princess กับ Carnival แต่ที่เป็น Princess Fleet ของ Princess ที่ใช้ชื่อ Princess จริงๆเนี่ยก็จะมีทั้งหมด สิบหก ลำ เรือที่เราใช้บ่อยๆเนี่ยก็อย่างเช่น Diamond Princess
Diamond Princess อ่า
Sun Princess Eagle Princess Star Princess มันจะมีสารพัด Princess เนี่ย
อ่าฮะ
อ่า Majestic Princess อะไรพวกเนี้ยมีทั้งหมด สิบหก ลำนะครับ ซึ่งที่เราเลือก Princess อันหนึ่ง เพราะว่าเขาเป็นเรือสำราญที่มีความหรูหรา
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีการบริการที่ดี คือเรือ Princess ต้องบอกว่าบริการดียังไง คืออัตราส่วนของห้องพักกับผู้โดยสารเนี่ยเขาก็จะอยู่ในอัตราที่เรียกได้ว่าดี เพราะว่า
ไม่แน่น
ผู้โดยสาร ห้า คนเนี่ยจะมีพนักงานบริการถึง สาม คน เพราะฉะนั้นพนักงานเขาเยอะ สอง ก็คือว่าถ้าเราสังเกตว่าเรือลำไหนเป็นเรือแบบ low cost หรือเรือแบบหรูหราเนี่ยให้ดูที่จำนวนชุดลิฟต์ คือเรือที่เป็นเรือสำราญแบบที่ประหยัดประหยัดหน่อยเนี่ยมันจะเรือทั้งลำยาวเหยียดเนี่ยเรือบางลำจุเป็นหมื่นคน แต่มีชุดลิฟต์แค่สองชุดอยู่ตรงหัวเรือกับท้ายเรือไอ้อย่างเงี้ยเราต้องเดินไกล เพราะกว่าจะไปถึงลิฟต์เนี่ยถ้าเราอยู่หัวเรือถึงท้ายเรือหัวเรือท้ายเรือ แต่ถ้าเป็นเรือที่หรูหน่อยเนี่ยเขาจะมีชุดลิฟต์สามชุด คืออยู่หัวเรือกลางเรือและท้ายเรือ
มีนอกเรือไหม
นอกเรือมีบางลำมีนอกเรือเป็นลิฟต์แก้ว
อยู่บนดาดฟ้าไง
อ่าอย่างเรือ Sun Princess เนี่ยบางลำอยู่นอกเรือบาง
<laughs>
Princess เนี่ยลิฟต์บางตัวอยู่นอกเรือเป็นเป็นลิฟต์แก้วยื่นออกมาจากเรือ
ดาดฟ้าดาดฟ้า
อันนี้มีจริงๆ แล้วก็เราใช้เรือ Princess เนี่ยเพราะว่าอาหารเขาอร่อย มีความหลากหลายของอาหารมีบริการที่ดีสำนักงานใหญ่ของ Princess จริงๆ อยู่ที่แคลิฟอร์เนีย แต่ว่าเรือลำที่เราใช้บ่อยที่สุดเนี่ยคือ Diamond Princess เพราะว่า
ฮะ
Diamond Princess เป็นเรือสำราญที่ให้บริการตลาดญี่ปุ่น เราจะใช้ Diamond Princess เนี่ยทุกฤดูใบไม้เปลี่ยนสี แล้วก็ฤดูดอกซากุระบาน อย่างเดือนพฤศจิกายนเนี่ยยังเหลืออีกสองที่
ครับ
ถ้าท่านไหนอยากจะไปนะครับ ก็เป็นทริปที่ล่องเรือสำราญ วิ่งรอบประเทศญี่ปุ่นเลยคืออยู่บนเรือแบบไม่ต้องเก็บกระเป๋าย้ายที่นอน แล้วก็นั่งอยู่นอนบนเรือสิบคืน
คือ ผมยกให้เป็นเรือที่แบบคนไทยไปเที่ยวเนี่ยจะสบายใจที่สุด
ครับ อืมเพราะว่ามันมันถูกใจคนไทยอ่ะ
<laughs> สบายใจ สบายใจที่สุด
คือเราไปมาแล้วคือเอา Around the World นี่เราใช้บริการเรือสำราญมาแล้วเกือบทุกยี่ห้อนะเราใช้มาแล้วเยอะมากเกือบทุกยี่ห้อเลย คือถ้าเราไปพูดถึงยี่ห้อเนี่ยเดี๋ยวก็จะหาว่าเราไปเปรียบเทียบแต่ว่าเราใช้มาแล้วเกือบทุกยี่ห้อ สุดท้ายเนี่ยเรามาหยุดอยู่ที่ Princess เราก็ใช้ Princess มาโดยตลอดเนี่ยก็เพราะว่าไปแล้วมันสบายใจไปแล้วเราบริการลูกค้าง่าย อาหารถูกปากแล้วก็ความเป็นกันเองของพนักงานอัตราส่วนพนักงานที่ดูแลลูกค้ากิจกรรมบนเรือค่อนข้างดี
แล้วก็รูทของเขาเนี่ยเหมาะกับคนไทย
อ่าทีนี้
เส้นทางเดินเรือ
พอพูดถึง Princess แล้วรูทเขาเหมาะกับคนไทยเนี่ยนอกจาก Diamond Princess แล้ว <coughs> พูดไปถึงปีหน้าเลยนะครับว่าเราจะมีทริปอะไรบ้าง อย่าง Diamond Princess เนี่ยปีนี้เรามีไปแล้วก็คือเหลือแค่สองที่ก็คือไปใบไม้เปลี่ยนสีในพฤศจิกา ปีหน้าในช่วงเดือนเมษายนเราก็จะไปชมดอกซากุระทางตอนเหนือของญี่ปุ่นด้วยอันนั้นก็จะเป็นเส้นทางรอบเกาะฮอกไกโดอันนั้นไปรอบฮอกไกโดเลยนะครับไปถึงฮอกไกโดเพราะว่าพอปลายเมษาเนี่ยซากุระมันจะไปบานทางเหนือของประเทศญี่ปุ่นแล้ว
ครับ
แล้วเราก็จะมีทริปที่ น่าสนใจในเส้นทางอื่นๆนะครับ เส้นทางหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือไปโกโคสโกโคสที่ออสเตรเลียโกโคสเนี่ยถือว่าเป็นแนวปะการังที่มีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็หลากหลายที่สุดในโลก คือเป็นจุดเป็นทะเลจุดที่เขาแนวปะการังที่คนทั่วโลกเนี่ยพูดถึงเราก็อยากจะไปคือพูดถึงแนวปะการังที่สวยที่สุดเนี่ยเราจะนึกถึงโกโคสทริปนี้เนี่ยก็จะไปบินไปลงที่บริสเบนไปนอนโรงแรมหรูๆที่โกโคสก่อนหนึ่งคืน
อืม
แล้วจึงค่อยเริ่มนั่งเรือ
ครับ
นะครับแล้วทริปนี้จะมีโอกาสมีกิจกรรมให้เล่นเยอะแยะมากมายเลยตั้งแต่ไป snorkeling ที่ จุดที่ดังที่สุดในโลกที่ Great Barrier Reef อันนี้คือไป snorkeling นะครับ ไปนั่งเรือที่เป็นท้องกระจก
อืม
ดูแนวปะการังสวยๆ ที่ Great Barrier Reef ไปขึ้นเครื่องบินพี่ตะเกิง
อืม
เครื่องบินน้ำที่จะพาไปชมหมู่เกาะในบริเวณแถวแถวโกโคส
ครับ
ซึ่งจะเป็นเกาะที่เป็นเขาบอกเป็นเกาะรูปหัวใจนะครับ ก็จะไปชมเกาะรูปหัวใจ แล้วก็ไปเที่ยวที่สวยๆอีกเยอะ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวค่อยพูดกันในสัปดาห์หน้า
ครับ
แล้วก็อีกเส้นถัดไปก็คือเส้นรอบสหราชอาณาจักรอังกฤษ เวลาพูดถึงสหราชอาณาจักรอังกฤษเนี่ยมันจะประกอบไปด้วย สี่ ประเทศก็คือประเทศอังกฤษ ประเทศไอร์แลนด์ ประเทศสกอตแลนด์ แล้วก็เวลส์
ครับ
นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเราจะไปเนี่ยรอบสหราชอาณาจักรอังกฤษเลยโดยเรือเนี่ยจะออกจากลอนดอนแล้วก็ตีไปเที่ยวตามที่ต่างๆนะครับ ไปเที่ยวไอร์แลนด์ ไปเที่ยวเมืองสวยๆงามๆ แล้วก็ไปเที่ยวนั่นด้วย ปราสาทมาร์โบโร ปีนี้เราจัดในเดือนพฤษภาคม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้เข้าไปชมปราสาทมาร์โบโรค่อนข้างแน่นอน
บาโบโรมาโบโรหรือบาโบโร
มาร์โบโรพี่จะเกิงมาร์โบโรมันบุรี
<laughs> ฟังเป็นมาโบโร
มาร์โบโรมอม้ามาให้อากาศลอลิงมาร์โบโร
<laughs> บ้านที่สองของสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธ
ที่สองแล้วก็เป็นเป็นบ้านหลังสุดท้ายที่พระองค์ท่านสวรรคตที่บัลมอรัลด้วยนะครับ
นะ
เราก็จะไปเที่ยวที่บัลมอรัลที่นี่ซึ่งบัลมอรัลปกติถ้าเราไปในเดือนกรกฎาคมหรือสิงหาคมเนี่ยโอกาสที่จะเข้าชมยาก เพราะว่ามันคือพระราชวังฤดูร้อนของราชวงศ์เขา บางครั้งเนี่ยกษัตริย์องค์ปัจจุบันกษัตริย์ชาลส์เนี่ยก็จะมาเสด็จมาประทับที่นี่ในช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหาคม เพราะฉะนั้นปีนี้เราจะจัดไปเที่ยวเส้นที่เขาเรียกว่า British Isles หรือเส้นรอบระเบียงสหราชอาณาจักรอังกฤษเนี่ยในช่วงวันที่ เก้า ถึง ยี่สิบสาม พฤษภาคม เป็นทริปยาวๆเลยครับ
ครับ
สิบห้า วันอยู่บนเรือแบบไม่ต้องเก็บกระเป๋าย้ายที่นอน แล้วก็ได้เที่ยวครบทุกประเทศในสหราชอาณาจักรอังกฤษนะครับ ทั้งอังกฤษทั้งไอร์แลนด์ทั้งสกอตแลนด์ แล้วก็จะมีช่วงหนึ่งซึ่งเรือจะแวะไปที่ประเทศฝรั่งเศสด้วย ก็จะได้ไปเที่ยวที่ฝรั่งเศสด้วย ส่วนอีกทริปหนึ่งอันนี้เป็นทริปที่ยอดนิยมมากๆก็คือ阿拉สกา
ครับ
เราจะไปเที่ยว阿拉สกากันแบบเจาะลึก ต้องบอกเจาะลึกจริงๆ เพราะว่าคนที่ไปเที่ยวโดยเรือไป阿拉สกาเนี่ยมักไปเที่ยวแค่ชายขอบตรงตีนตีนทางใต้ของ阿拉สกาทางแถวจูโน่แถวคิชเกนน้อยเส้นทางที่จะขึ้นไปจนกระทั่งถึงแองคอเรจ
อือฮึ
แต่เราเลือกเส้นทางเดินเรือไปถึงแองคอเรจนอกจากไปถึงแองคอเรจแล้วเนี่ยเราจะไปนอนพักที่แองคอเรจเพื่อเที่ยวต่อทางบกใน阿拉สกาต่อด้วย เพราะว่าเมืองแองคอเรจเนี่ยเป็นเมืองที่ล้อมรอบไปด้วย glacier ภูเขาน้ำแข็งที่สวยงามมาก ถึงแม้ว่าเราไปในเดือนพฤษภาคมนะแต่ว่าคืออากาศสบาย อุณหภูมิประมาณ สิบสี่ สิบห้า องศาเซลเซียส
ครับ
แต่ว่า glacier รอบๆเนี่ยมันก็เป็นน้ำแข็งทั้งปีทั้งชาติแล้วเราจะไปเดินที่ได้ไปเดินเล่นด้วยนะพี่เกิด
อือฮึ
ไออันนี้เป็นประสบการณ์ที่ผมไปแล้วเป็นกิจกรรมที่สนุกมากก็คือใส่รองเท้าที่มันหุ้มด้วยเหล็กอะหุ้มด้วยลวดหุ้มด้วยลวดหนามแล้วไปเดินบนมาตานุสกา glacier มันจะต้องเดินตามแนวเขาเลยนะเราต้องเดินตามรอยเท้าของคนที่นำทางเลยนะเพราะว่าออกนอกทางนี่มันอันตรายแต่ว่าโห
ครับ
ขึ้นไปถึงบนยอด glacier แล้วเนี่ย วิวมันสวยจริงๆแล้วไอ้ตอนตอนเดินทางไปคราวที่แล้วไปกับคณะร่วมๆสามสิบคนนะ คณะของเราเนี่ยแต่ละคนก็จะเริญวัยกันทั้งนั้น
อือฮึ
แล้วทุกคนก็จะเห็น glacier แล้วบอกว่าพี่เดินไปไม่ไหวหรอกฉันเดินไปไม่ไหวหรอกขนาดนั้นแต่เอาเข้าจริงเนี่ยด้วยความที่มันสวยงาม
ครับ
แล้วมันสนุกเรียกได้ว่าทุกคนทริปนั้นทุกคนเลยนะจะอายุเจ็ดสิบ แปดสิบจะยังไงก็ตามเนี่ยไม่มีใครบ่นเลยทุกคนเดินไปถึงยอด glacier ด้วยความสนุกสนานแล้ววิวมันเนี่ยบอกได้เลยว่ามีพันล้านก็ซื้อไม่ได้ต่อให้มีเป็นหมื่นล้านเข้าไปอยู่ในคุกก็ยังซื้อวิวอย่างนี้ไม่ได้นะครับก็ชวนไปเที่ยวกันนะครับส่วนรายละเอียดของทริปต่างๆที่จะไปกับเรือสำราญ Love Boat หรือว่า
ครับ
เรือในเครือ Princess เดี๋ยวมาคุยรายละเอียดกันในอาทิตย์หน้า
ครับ
วันนี้ผมเป็นพี่ตะเกิงลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ